เอาไปจับแตะแตะแล้วเอียงซ้าย มองมองก็ครับ
มหาวิทยาลัยจังหวัดสระบุรีครับ ในจังหวัดสระบุรีครับ
โอ้โห คุณนี่
ของน้อยเรียนเชิญครับ
ถอยหลังมาแล้วก้มนิดนึงนะครับ สุขดีใจทุกคนครับ เอียงซ้ายก่อนนะครับแตะแตะเอียงซ้ายหน่อยครับ
คล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ข้าพระพุทธเจ้า นายถาวร พรหมมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยบรรดาสระบุรีทุกหมู่เหล่า ได้มาชุมนุมพร้อมกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อแสดงความกตัญญูและถวายราชสดุดีแด่องค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง และทรงสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชชนนี ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ในราชอาณาจักร พระองค์ทรงพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าทัดเทียมนานาอะไรต่างทรงโปรดให้ยกเลิกการเก็บภาษีแบบนายอากรผูกขาด ทรงโปรดให้จัดสวนทวนทยาน โดยการบีบขมับตอกเล็บ รวมพระคลังมหาสมบัติ ด้านการพาณิชย์